กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม MU Archangel นะครับ วันนี้ตอนแรกกะว่าจะยังไม่อัดคลิปรอจะเปลี่ยนคลาสทีเดียวแล้วค่อยอัด บอกเลยว่าไม่ได้เหี้ยว หินปีกก็พร้อมชุดกันแน่นแบบ แน่นเอียดเลยในคลังก็พยายามยัดเท่าที่ยัดได้แล้วก็มีในนี้ คลังลับมิติอีกสิบห้าชุดเก็บไว้สำหรับรอในการเปลี่ยนคลาสวันนี้ก็ เราจะตีปีกเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยเรา ขอซื้อของก่อนนะครับ นั่นคือขนนก ขนนกอันนี้เราขนนกมันเป็นหินล็อกอยู่แล้วผมจะเอาไปตีปีกสาม แล้วก็จะเอามาขาย เพื่อเอากาเรตไปใช้ในการเปลี่ยนคลาสรอบหน้าครับว่าอีกแค่สามเวลเราก็จะ เปลี่ยนคลาสกันเยียวนะจ๊ะนอนๆโอเคเดี๋ยวไปที่ตีปีกประจำเมืองของเราดีกว่านะครับพร้อมกันหรือยัง โอเค เราตีได้สามปีกนะปีกหนึ่งอะ ตีไป โอ้โหไม่ม่วงเลยวะถ้าม่วงราคาดีนะ เออม่วงอย่าล็อกโอเคสวย ที่ซื้อในเนี้ยพ่อค้าลึกลับเนี่ยล็อกล็อกหมด แต่มันแล้วแต่คนไงชอบว่าเอามาใช้เป็นวัตถุดิบอย่างผมเนี่ยใช้ได้ใช้ปีกล็อกดีกว่าอย่าไปใช้ปีกที่มันขายได้เลยมันไม่คุ้ม ถ้าสำเร็จสามารถตีปีกสามได้ต่อ ถ้าแตกจบ วิ่ง สวย สวยเลยนะม่วงอ่ะม่วงแต่ขายไม่ได้ถ้าขายได้นะรวยเลยเนี่ย แต่มันล็อกไง ถ้าม่วงนะรวยแล้ว มันม่วงไงแต่มันล็อก ใส่ไปใส่ชุดไป จมูกเลยจ้าจ่าตีติด ฟ้าอลาม ฟ้าอลาม ฟ้าขายได้แค่เก้าหมื่น อืม แต่ยังมีปีกหนึ่งเยอะ ยังมีปีกหนึ่งอยู่นะจ๊ะ ยังมีปีกหนึ่งที่ขายได้อยู่นะจ๊ะ ไปขายปีกกันดีกว่า ผมไม่ชอบแบบนี้ขายปีกเลยเพราะค้าลึกลับเมื่อก่อนมันขายได้ราคาเต็มอะตอนนี้แม่งหักภาษีอะ แม่งหักโหดโหดมากถ้าเราประมูลในนั้นอะเราขายได้เก้าหมื่นใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูในพ่อค้าลึกลับ ปีกสามฟ้าผมขายได้อะไรเจ็ดหมื่นสองดูแม่งหักไปจากราคาเต็มเก้าหมื่น เนี่ยขายสามปีกผมได้แค่แสน แสนเดียว ถ้าไปขายนอก ได้อยู่ เก้าหมื่น แสนแสนสอง แสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หายไปสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่ากาเลต ให้เพื่อนนึกสภาพเอาเหอะ แม่งโหดร้ายมากอะ จี เอ็ม ข้างนอกภาษีก็แรงพอแล้วยังยังมาเจอภาษีในเกมอีก มึงเก็บไปทำไมนะอยากจะรู้จังภาษีในเกมเนี่ยมึงทำเพื่ออะไร พูดจากใจเลยทำเพื่ออะไรภาษีในเกม ไม่เข้าใจจะเก็บไปเพื่อภาษีในเกม พัฒนาไป เดี๋ยวชุดอันนี้ออกมาก่อนเก็บสิ่งนี้ไปก่อนก็ได้ค่อยมา อันนี้เราเก็บไปอยู่แล้วเรามามี อีกกล่องนี้ผมตั้งใจเก็บไว้ ให้ครบสำหรับนกอินทรีตัวใหม่ของเรา แต่เรายังไม่ได้ นกอินทรีตัวใหม่ของเราที่เราต้องได้คืออินทรีต้นไม้ตัวนี้ก็พยายามเก็บกล่องอยู่นะจ๊ะ อืมเหลืออะไรไหม เอาหินนี้เก็บเข้าไปเอาเต็ม คลังเต็ม มันเต็มเพราะชุดไงชุดมันแน่นจัดเพราะมันใกล้เปลี่ยนคลาสแล้ว อีกประมาณวันนี้ฟาร์มอีกเหลืออีกประมาณนักเวล สองเวลอืม ประมาณสองเวล เทียนี่ใช้หมดสิบห้าเรามีสิบยังอัพไม่ได้ อัพไปนั้นพลังเพิ่มเยอะอยู่นะเทีย มาเรามีกาเลตอยู่แสนกว่า ในคลังผมมีอยู่แสนสองแสนสองนี่ผมต้องเก็บไว้ไม่พอว่ะ ผมต้องเก็บกาเลตไว้ว่ะเพื่อนๆจากใจเลยเนี่ย ผมลืมไปว่ามันจะเปลี่ยนคลาสซื้อแหวนก็ แสนกว่าแล้ว ตีบวกอีกพัฒนาอีก ไม่ได้ ไม่ได้เลยเราต้องเก็บกาเลตไว้ด้วย ผมลืมไปเลยเนี่ยใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเลยเนี่ย ใช้แบบไม่คิดชีวิตเลย ตอนแรกมีกาเลตที่ตัวมีอยู่แสนกว่าผมใช้ผ่านจะยับเลย ไม่เหลือเลย มงกุฎ มงกุฎเรามีมงกุฎมงกุฎจับรางวัลเราสามารถจับได้ อาทิตย์ละครั้งมันใช้กาเลตไม่เยอะจับได้จับได้ อันนี้จับไปเลยว่ายังไงมันคุ้ม ไม่ได้คุ้มอะไรนะคุ้มเอาของไปอัพ มันอาทิตย์ละห้าสิบครั้งก็จับกันด้วยนะอย่าลืม จับไปเลยเพราะว่ามันแค่สิบครั้ง สามพัน เอง ครบแหละ พอครบแล้วก็อย่าลืมรับรางวัลกันด้วยนะครับ เราก็เปิดกล่องได้นั่นอีกอะ ไม่เคยที่จะได้อย่างอื่นเลย โอเคเดี๋ยวที่เหลืออะไรผมก็ค่อยไปใส่เอาเองแล้วกันนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากสำหรับมงกุฎ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ